ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนปะทะลิเวอร์พูล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างไบรตันปะทะลิเวอร์พูลคู่นี้จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้เวลา 02:15 น.ตามเวลาประเทศไทย สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั้นในเกมล่าสุดทีมเล่นนอกบ้านบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้เก็บได้3แต้มกลับมาแต่คะแนนยังห่างไกลจากเขตตกชั้น9แต้มใน4เกมหลังทีมเก็บผลชนะได้2นัดเสมอกับแพ้อีกอย่างละ1นัดการเล่นโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีแต่สถิติการเล่นเกมเหย้าของทีมนั้นยังมีปัญหาเล่นเกมในบ้านของตัวเองยังไม่ค่อยดีนัก อีกทั้งดาวซันโวของทีมอย่างนีออโมปายก็ไม่สามารถยิงประตูได้มา3เกมติดต่อกันแล้ว โดยสภาพความพร้อมในทีมของไบรตันมีดังนี้ เกรแฮม พอตเตอร์เทรนเนอร์ของทางไบรตันรวมๆแล้วยังดูพร้อมทุกตำแหน่งหลักๆก็จะมีแมทธิวไรอันผู้รักษาประตูลงเฝ้าเสากองหลังก็จะมีอดัมเว็บสเตอร์ยืนคู่จอมแกร่งอย่างลูอิสดังด้านของเกมรุกก็คงจะต้องหวังกับเลอันโดรทรอสซาและกองหน้าตัวเป้าอย่างนีออโมปายคอยช่วยทำประตู โดยคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของไบรตันมีดังนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะมาในระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูแมทธิวไรอันกองหลังแทริกแลมตี้อดัมเว็บสเตอร์ลูอิสดังแดนเบิร์น กองกลาง อิฟบิสซูมาเดลสตีเฟนดาวีพอปเปอร์อารอนมัวเลอันโดทรอสตา กองหน้าตัวเป้าจะเป็นนีออโมปาย ส่วนทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมเยือนนั้นล่าสุดลิเวอร์พูลเล่นในสนามแอนฟิลด์ของพวกเขาเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์2-0 ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลรักษาผลงานเกมเหย้าได้ชนะรวดเล่นนอกบ้านก็มีความแข็งแกร่ง16 นัดหลังสุดสามารถเอาชนะได้12 นัดเสมอกับแพ้ไปอย่างละ2นัดเก็บได้38คะแนน ทำแต้มในฐานะเกมเยือนได้เยอะที่สุดในลีก โดยสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลมีดังนี้เจอเก้นครอปนายใหญ่ของหงส์แดงเกมวันนี้น่าจะยังคงพร้อมและน่าจะจัดเต็มอยู่อย่างเคยหลักๆที่จะลงสนามก็จะมีอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของทีม กองหลังโจโกเมสจะยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดและ3ประสานในแดนหน้ายังวางโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่คอยผลึกกำลังกัน โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจโกเมส เวอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์จินิโอ เวนาดุม ฟาบินโย นาบีเกตา กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ทัศนะของเกมคู่นี้เรียกได้ว่ามาตรฐานการเล่นนั้นแตกต่างกันเยอะ เจ้าบ้านไบรตันนั้นล่าสุดอยู่ในลำดับที่ 15 มีอยู่ 36 คะแนน แต้มของพวกเขาก็ยังถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดี ไม่ได้สุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นมากนัก 5 เกมหลังสุดก็มาดีด้วย ชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด โคจรมาพบกับลิเวอร์พูลแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ ที่กำลังลุ้นเก็บแต้มให้เกิน 100 แต้ม และลิเวอร์พูลเองก็ยังมีหวังที่จะล้นสถิตินี้อยู่ โดยเชื่อว่าในทุกนัดที่เหลือ ลิเวอร์พูลเองก็จะยังคงเน้นผลการแข่งขัน โดยหวังว่าจะคว้าสถิติมาครองให้ได้ ในนัดนี้จึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเอาชนะไบรตันได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเจอไบรตัน พร้อมวิเคราะห์ 11 ผู้เล่นตัวจริง ไม่ใช่เกมง่ายแน่นอนสำหรับเกมนี้ เจอร์เก้นคล็อปออกโรงชื่นชมไบรตันก่อนที่จะดวลกันในค่ำคืนนี้ พร้อมคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูล เชื่อว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันนั้นจะกลับคืนสนาม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 ออกโรงยกย่องเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก่อนที่จะต้องยกพลไปเยือนถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมโดยเชื่อว่าจะต้องเจอกับงานที่ไม่ง่ายอย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าพวกเขาเป็นทีมฟุตบอลที่ดีสิ่งที่พวกเขาทำในฤดูกาลก่อนช่างไม่น่าเชื่อมีรูปแบบการเล่นที่เหมาะสมเขาทำงานที่นั่นได้ดีจริงๆพวกเขาเปลี่ยนแนวทางการเข้าทำนับตั้งแต่ที่กลับมาจากช่วงล็อกดาวน์ดังนั้นพวกเราจึงไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร พวกเราจำเป็นจะต้องมีความพร้อม ส่วน 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมนี้คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งจากนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-0 โดยคาดว่ารายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลจะเป็นดังนี้ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเซฟสวยๆให้เห็นในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าทำให้ไม่มีปัญหากับการเป็นมือหนึ่งต่อไป กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โจโกเมสเวอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สัน แนวรับ 4 คนคงจะไม่เปลี่ยนแปลง โดยจะให้โจโกเมสยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับเวอร์จิลฟันไดต่อไป หลังจากที่ลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลมาติปในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่เท้า ส่วนแบ็กทั้งสองฝั่งนั้นจะยังคงใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและแอนดรูโรเบร์ตสันลงเป็นตัวจริงเหมือนเดิม โดยมีเนโก้วิลเลียมที่พร้อมจะลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลัง กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาบินโย และจอร์จินิโยไวนาดุม นัดที่แล้วเจอร์เกนคล็อปให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันกับจอร์จินิโยไวนาดุมเป็นแค่ตัวสำรอง โดยเลือกใช้งานนาบีเกตา ฟาบินโย และอเล็กออกเล็กชามาเลนเป็น3ประสานในแดนกลาง อย่างไรก็ตามในนัดนี้แฮนเดอร์สันกับไวนาดุมคงจะได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งร่วมกับฟาบินโย ขณะที่ดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตและเคอร์ติสโจนน่าจะได้รับโอกาสในการลงเล่นช่วงท้ายเกม กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ นัดที่แล้วเจอร์เก้นคล็อปส่งดิวอกโอริกี้ลงมาเล่นแทนโรเบโต ฟิมิโน แต่ว่าเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก ทำให้ในเกมนี้คงต้องกลับไปนั่งเป็นตัวสำรองอีกครั้ง โดยคาดว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้ 3 ประสานในแนวรุก โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ลงล่าตาข่ายไบรตัน โดยที่ดิวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะนั้น พร้อมที่จะลงมาเล่นในช่วงครึ่งหลัง กูรูฟันธงผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้ กูรูชื่อดังของเมืองผู้ดีอังกฤษ ออกโรงฟันธงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์ที่เหลืออยู่ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่พลาดคว้าชัยชนะในนัดนี้ มาร์ค ลอเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของสถานีโทรทัศน์ BBC ได้แสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่ 34 ของฤดูกาล โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มได้ไม่ยากเย็นนัก โดยทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันมีดังนี้ วันพุธที่ 8 กรกฎาคม เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิล 3-0 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 1-1 เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะชนะเบอร์ลี่ 2-0 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล 0-2 วันพฤหัสที่ 9 กรกฎาคม บอร์นมัธจะแพ้สเปอร์ 0-2 เอเวอร์ตันจะเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 และแอสตันวิลล่าจะแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-2 ครับ ฮาวิเอลเลียตต่อสัญญาอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ได้ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ คอนเฟิร์มว่าพวกเขาได้จับฮาวิเอลเลียตดาวรุ่งฝีเท้าฉกาจเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพฉบับแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮาวิเอลเลียตอดีตเด็กปั้นของฟูแล่มย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาโดยตลอดพร้อมกับได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปให้ลงสนามในนามของทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง8นัดโดยแบ่งเป็นเกม FA คัพ 3 นัด ลีกคัพ 3 นัดและพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก2นัด ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะอายุครบ 17 ปีเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาและทำให้เขาพร้อมที่จะเซ็นสัญญาการเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกได้แล้ว และล่าสุดทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าฮาวิเอลเลียตได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่านับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เดินเข้ามามันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะอธิบายได้ยาก ฮาวิเอลเลียตกล่าว ตอนนี้ผมได้เซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกแล้วและมันเป็นความฝันที่เป็นจริงของผมและครอบครัว ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร และผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้และแฟนๆของพวกเรา ฮาวิเอลเลียตปีกอนาคตไกลของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลของเรามีคิวที่จะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโดยคู่นี้จะแข่งขันกันเวลา 2:15 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ แฟนลิเวอร์พูลอย่าลืมเอาใจช่วยทีมของเราให้สามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ด้วยนะครับและคุณคิดว่าในนัดนี้สกอร์จะออกมาเป็นเท่าไหร่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ